สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนนะคะ รายการที่จะให้ความรู้ด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ถึงหน้าที่แล้วก็อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ภายใต้องค์ประกอบ 3 ด้านด้วยกัน นั่นก็คือหลักนิติธรรม การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วก็สิทธิมนุษยชน ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันนะคะ จะคุยกันแบบง่ายๆ เข้าใจกันได้ง่าย ๆ สบายๆ กับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ กับการรักษาสมดุลระหว่างสถาบัน แล้วก็องค์กรทางการเมืองนะคะ แน่นอนว่าผู้ที่จะมาพูดคุยกับเรา ท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ หน้าที่ของท่านมีอำนาจในการวินิจฉัยข้อปัญหา แล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะ วันนี้นะคะต้องขอกราบสวัสดีท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ หัวข้อที่เราพูดถึงวันนี้เราบอกว่าเราจะคุยเรื่องการรักษาสมดุล
ครับ
อย่างแรกเลยค่ะ สมดุลในระบบการเมืองคืออะไรคะ
สมดุลในระบบการเมืองเนี่ยมันมีหลายลักษณะนะครับ เบื้องต้นที่สุดผมคิดว่าความสมดุลเนี่ยมันเกิดจาก การมีดุลที่พอดีระหว่างพลังทางสังคมต่างๆเพราะว่าในสังคมมันมีพลังทางเศรษฐกิจการเมืองพลังอำนาจพลังของผลประโยชน์ของอุดมการณ์โดยกลุ่มต่างๆที่หลากหลายอยู่แล้ว ไอ้กลุ่มทางสังคมเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีดุลกำลังที่พอดีกันเป็นระยะระยะ มันเหมือนอาการเหมือนกับคำว่าการสมดุลทาง กลไกตลาดอย่างเงี้ย มันถึงจุดจุดหนึ่งสังคมก็จะมีข้อเรียกร้องบางอย่างมากกว่าปกติสักพักหนึ่งแล้วก็มีการตอบสนองไปสักระยะหนึ่งก็จะเกิดการปรับของกลไกราคา อะไรแบบนี้ เรื่องอุปสงค์อุปทาน ความสมดุลในทางสังคม ในระบบการเมืองมันก็อาการคล้ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้พลังทางสังคมก็คงต้องต่อรองกันเองเจรจากันเองพูดคุยกันเอง เรื่องอะไรที่รู้ควรไม่ควร เรื่องอะไรควรเรียกร้องไม่ควรเรียกร้องเรียกร้องแค่ไหนเลยสังคมมันก็จัดการกันได้ อันนี้เป็นชั้นเบื้องต้นที่สุดที่สังคมอยู่ด้วยกันทุกสังคมเป็นแบบนี้
อืมนะคะ
ชั้นที่สองเนี่ย สังคมต่างๆเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันเป็นองค์กร องค์กรเหล่านี้ก็จะมีองค์กรปฐมภูมิกลุ่มปฐมภูมิกลุ่มครอบครัวกลุ่มเพื่อนฝูง ขึ้นมาเป็นกลุ่มผลประโยชน์ ถัดมาคือองค์กรทางการ ก็กลายเป็นพรรคการเมือง นะฮะกลายเป็นพรรคการเมืองก็จะต้องลงรณรงค์ต่อสู้เรียกร้องเหมือนกับ ทำแคมเปญทางการเมืองว่าฉันมีนโยบายพรรคแบบนี้ต้องการนโยบายแบบนี้ต้องการจะทานโทษนะครับกระจายอำนาจไม่ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศอะไรเงี้ยยก เรียกร้องให้ประเทศไทยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็เรียกร้องกันไป องค์กรเหล่านี้เมื่อ ก้าวขึ้นมาเป็นองค์กรทางการเมืองเนี่ย ก็จะต้องทำตามกติกาของบ้านเมือง คือกติกาของบ้านเมืองก็คือเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับกติกาที่ว่าด้วยกลไกของ กฎหมายของเฉพาะเช่นระเบียบของรัฐสภา เวลาประชุมสภาก็ต้องมีกติกาว่าเรื่องการจัดสัดส่วนที่ประชุมเวลาประชุมการโหวตอะไรแบบนี้ก็ต้องมีกลไกทางการเมือง รวมทั้งเรื่องขององค์กรทาง ที่อยู่ในองค์กร ทางสังคมธุรกิจก็ต้องทำตามกลไกขององค์กรนั้นๆเช่นกลไกของตลาดหลักทรัพย์กลไกของกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งพาณิชย์เป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่องค์กรทางการเมืองก็ต้องทำตามกติกาของบ้านเมือง นะครับทุกบ้านทุกประเทศทุก ประเทศชาติก็ต้องมีกลไกของกติกาบ้านเมือง
อืม
คราวนี้มีความสมดุลอีกชนิดหนึ่งซึ่งบางที มันขึ้นไปถึงที่สุดแล้ว
อืม
ก็กลายเป็นกรณีข้อพิพาททางรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้คำว่ากรณีพิพาททางรัฐธรรมนูญเนี่ยหมายความว่า ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดๆก็ตามเนี่ย
อืม
เมื่อมีข้อพิพาททางรัฐธรรมนูญคือเห็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ได้ให้สิทธิประโยชน์ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของตัวเองไว้ แต่ กฎหมายที่มาบังคับใช้กับตัวเองในเวลานั้นมันไม่ ปรับไม่ทันตามรัฐธรรมนูญ เราต้องอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยฉบับปัจจุบันคือฉบับ 2560 นะครับ แต่กฎหมายปกติเนี่ยมันอาจจะออกมาตั้งแต่
อืม
ทันโทษ 2457 เช่นกฎหมายเรื่อง
ค่ะ อืม
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็มีคนร้องเรียนมามากมายเรื่องกฎหมายกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยว่าขัดกับรัฐธรรมนูญปี 2560
คือเนื้อหาสาระมันไม่สอดคล้องกัน
เพราะกฎหมายนั้นมันเขียนไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ อืม
เขียนไว้ตั้งแต่ปี
อืม
2400 กว่าๆ 2500 2517 2530 มันก็จะไม่ทันสมัยกับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เมื่อ
อืม
2560 ถูกไหมครับ
อืม
ก็จะมีกรณีพิพาททางรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
อืม
ซึ่งกรณีพิพาทเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่ง
อืม
ข้อเรียกร้องข้อ
อืม
กระบวนการเข้ามาสู่กระบวนการ ที่จะวินิจฉัยตามกลไกของรัฐธรรมนูญครับ
อืมนะคะคือถ้าให้เข้าใจง่ายๆเหมือนที่ท่านนครินทร์กล่าวเนี่ยก็คือสังคมเนี่ยเหมือนเราแบ่งเป็น3ชั้น
ผมคิดว่าให้ง่ายที่สุดนะครับ
ค่ะ
สังคมใดๆเนี่ย มันจะอยู่กันอย่างปกติสุขได้เนี่ย
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีบทบาททางการเมืองทั้งหมด ประชาชน70 ล้านคนเนี่ยทุกคนไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ทุกคนก็ทำมาหากินทำอาชีพปกติของตัวเองไปก็เป็นผู้รู้
อืม
ผู้สนใจทางการเมืองแต่ถามว่าเขาจะมีเวลาเข้ามา
อืม
แสดงบทบาททางการเมืองหรือไม่ก็ไม่มีหรอกครับ
ค่ะ อืม
ทุกสังคมเป็นแบบนี้หมด
อืม
ก็จะต้องประกอบอาชีพสัมมาอาชีพของตัวเองไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลังทางสังคมเหล่านี้ก็จะอยู่ใน ในเงื่อนไขของสังคมนั้นๆ
อืม
ว่าสังคมนั้นๆจะเจรจา ไกล่เกลี่ยกันอย่างไรใช่ไหมครับ
อืม
การแต่งงานจะทำยังไง
ค่ะ
<coughs> ซื้อขายที่ดินจะทำยังไงถูกไหมครับ
อา อืม อืม
จะขับรถจราจรจะหยุดให้คนข้ามถนนหรือไม่
อืม
บางสังคมหยุดง่ายมากนะครับ
อืมอืมอย่างพอเรานึกถึงสมดุลในเรื่องของ Demand Supply อุปสงค์อุปทานเราอาจจะเห็นภาพได้ง่าย
ครับครับ
แต่พอเรามาต้องเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วสมดุลของการเมืององค์กรทางการเมืองมันจะเป็นผลดียังไงที่ต้องมีสมดุลอันนี้คะ
คือ การสมดุลขององค์กรทางการเมืองมันคือความสงบสุข
อืม อา
นะครับเหมือนการสมดุลทางราคาเนี่ย
อืม
เราก็มีความสงบสุขแม้ว่าเราจะไม่พอใจก็ตาม ราคาน้ำมันสูงมาก
อืม
นะครับราคาสินค้าสูงมากเราก็ไม่พอใจแต่มันทำให้เราคาดการณ์ในชีวิตได้
อืม
การสมดุลในทางการเมืองก็คือชีวิตเราจะปกติสุข
อืม
หมายความว่าเราพอจะคาดเดาได้ว่า เราจะใช้ชีวิตในทางการเมืองอย่างไร นะครับผู้นำของเราปัจจุบันเป็นใครอนาคตจะเป็นใคร
อืม อืม อืม
จะมีการสืบทอดอำนาจกันอย่างไร
อืม
นะครับ ผมคิดว่าความสงบสุขเหล่านี้เป็นความสงบสุขขั้นพื้นฐาน นะครับของการอยู่ร่วมกันในสังคมการเมืองครับ
อืม ค่ะ ดังนั้นในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่ามันไม่มีสมดุล นั่นแปลว่า
แปลว่า
จะเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
เราอยู่ในภาวะการที่คาดการไม่ได้เลย
อืม
เราอยู่ในภาวะการที่คาดการไม่ได้เลยหมายความว่าคาดการไม่ได้นี่อาจจะบวกหรือลบก็ได้เช่นคาดการในทางบวกเช่นว่า ประเทศไทยจะ กลายเป็น
อืม
มหาอำนาจใน
อืม
4-5 ปีนี้เราก็จะเกิดการที่ตระเตรียมอะไรสิ่งของมากมายไปสู่หนทางนั้นซึ่งความจริงเป็นคาดการเกินเหตุ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีคาดการในทางเลวร้ายก็ได้ว่าเราอาจจะเกิดสงคราม
อืม อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นจะเกิดจลาจล ก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าตื่นเช้าขึ้นมาบอกบ้านเมืองเราจะเกิดจลาจล
อืม
เราจะอยู่ชีวิตกันยังไงครับนะครับ
ค่ะ ดังนั้นบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ที่จะต้องรักษาสมดุลขององค์กรสถาบันการเมืองเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือองค์กรเนี่ยองค์กรหรือสถาบันทางการเมืองเนี่ยมันเป็นขั้น สูงสุดอยู่ยอดของทุกสังคม
ค่ะ อืม
นะครับขั้นต้นที่สุดที่องค์กรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการพิจารณาคดีของศาลนะคือองค์กรพรรคการเมือง
อืม
พรรคการเมืองมีคดีขึ้นมาที่ศาลอยู่เป็นประจำผมมาอยู่ศาล 5-6 ปีนี้ก็มีทั้งเรื่องยุบพรรคมีทั้งเรื่องอะไรต่างๆมากมาย องค์กรที่มาถามว่าทำไมองค์กรพรรคการเมืองจึงเข้ามาอยู่ในกระบวนการของศาลเพราะว่าเป็นองค์กรที่รวบรวมใช่ไหมครับผลประโยชน์
ค่ะ
ใช่ไหมครับรวบรวมสมาชิกรวบรวมอะไรต่างๆรณรงค์ทางการเมืองเพื่อก้าวเข้าสู่อำนาจทางการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นองค์กรพรรคการเมืองเหล่านี้นะครับ เราต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งว่าจะต้องไม่เป็นพรรคการเมืองที่สุดโต่ง
อืม
ผมว่าปัญหาเรื่องพรรคการเมืองสุดโต่ง คือสุดโต่งนี่หมายความว่าซ้ายสุดโต่งขวาสุดโต่ง
อืม
ก็ได้ทั้งคู่
อืม
ก็จะเป็นองค์กรที่สร้างความวุ่นวายนะครับให้กับระบบการเมืองซึ่ง
อืม
ศาลก็มีหน้าที่ที่จะประคับประคองไม่ให้
อืม
องค์กรสุดโต่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสาย
อื
ทางทิศทางใดก็ตามเนี่ย
ม
นะครับ
อืม
ก้าวเข้ามาสู่อำนาจทางการเมืองหรือเราต้องอย่าลืมนะครับองค์กรหรือพรรคการเมืองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
อืม
เมื่อได้คะแนนเข้ามาสู่กระบวนการประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดคือว่าองค์กรพรรคการเมืองที่ เข้ามาตามกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย สุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ปกครองประเทศแบบประชาธิปไตยก็ได้
อื มอืม
หมายความว่าเขาอาจจะใช้อำนาจนั้นช่อฉน ไปในทางที่ทำให้รูปร่างของประเทศเปลี่ยนแปลงไป
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการใช้จ่ายเงินที่ผิด ไปจากกรอบของกฎหมาย
อืมอืม
ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไปแล้วนะครับหลายเรื่องที่อดีตที่ผ่านมานะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญใช้กลไกอะไรได้บ้างคะในการที่จะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นค่ะ
ก็ต้องใช้
อืม
ความจริงศาลไม่ใช่เป็นองค์กรกลุ่มนะครับ
อืม
ในคณะตุลาการ9ท่านเนี่ย เราก็ต้องดูขอบเขตของอำนาจของเราซะก่อนว่าเรื่องนั้นเราสามารถรับพิจารณาได้หรือไม่ เพราะเรื่องที่เข้ามาศาลในปัจจุบันเนี่ย มันมีเรื่องที่มาจากศาลด้วยกันเอง
อืม
อันนี้เป็นคดีความกลุ่มใหญ่ นะครับที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าศาลเนี่ยรัฐธรรมนูญต้องรับคดีความจากศาลยุติธรรมจากศาลปกครองเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืม
นะครับ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็จะรับคดีความที่มาจากองค์กรอิสระ
อืม
นะครับจากกกต.จากผู้ตรวจการอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะรับคดีจากความที่มาจากสมาชิกรัฐสภา
อืมอืม
นะครับสสสวก็จะเข้าชื่อกัน
อืม
ยื่นมาปกติแล้วขอให้สังเกตนะครับว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยปกติหรือสสเนี่ยถ้าอยู่ฝ่ายรัฐบาลจะไม่ค่อยยื่นนะครับจะอยู่ฝ่ายค้านเมื่อไหร่จะขอยื่นใช้บริการศาลเกือบ
อืม
ทุกสมัย
อืม
แล้วจะมีคดีความที่รัฐธรรมนูญได้ให้เปิดให้สิทธิประชาชนในปัจจุบันนี้
อืม
คือยื่นสามารถยื่นตรงได้
ค่ะ
คือประชาชนที่เดือดร้อนแสนสาหัส ต่อสู้ดิ้นรนผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วร้องศาลอื่นๆมาแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายอีกเช่นเดียวกันในกรณีที่
อืม
บทบัญญัติของกฎหมายนั้นๆการกระทำของฝ่ายปกครองนั้นๆเนี่ยกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญให้รับรองไว้
ค่ะ อืม อืม
เพราะนั้นคำร้องจาก 3-4 กลุ่มที่ผมได้สรุปมาเนี่ยก็เข้ามาสู่ในกระบวนการของศาล คณะตุลาการก็ต้องดูกรอบของอำนาจก่อนว่าเรื่องนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญควรจะรับหรือไม่
ค่ะ
เท่าที่ผมนั่งอยู่ในศาลเนี่ยก็คือว่าข้อพิจารณาว่าจะรับหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
นะครับ
เพราะมันเป็นด่านแรกของก่อนที่จะไปต่อเลยค่ะ
ด่านแรกครับ ถูกต้องครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเข้ามารับแล้วเนี่ยมันออกสุดท้ายคือมันต้องออกทางใดทางหนึ่งเท่านั้น
อืม ค่ะ
ถ้าไม่รับนี่ไม่ได้แปลว่าศาลไม่มีความ ไม่ได้สนใจไม่ได้แปลว่าศาลไม่สนใจนะครับแต่แปลว่าเรื่องนั้นเนี่ยบางทีอาจจะทำโดยกลไกอื่นๆได้ดีกว่า
ค่ะ อา
เช่นกลับไปสู่กระบวนการรัฐสภา
อืม
นะครับกลับไปสู่กระบวนการศาลยุติธรรมปกติกลับไปร้องเรียนที่หน่วยงานไปร้องที่ศาลปกครองหรือไปร้องอื่นๆจะดีกว่า
อืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นสุดท้ายจริงๆอย่าคิดว่ามาศาลแล้วจะได้ทั้งหมดนะครับ
อืม ทำไมรัฐธรรมนูญถึงกำหนดบทบาทหน้าที่ตรงนี้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญคะองค์กรอื่นหน่วยงานอื่นทำแทนได้ไหมคะ
องค์กรอื่นทำแทนไม่ได้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าทำแทนได้ในเบื้องต้น
อืม อืม
เพราะว่าการไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง ทำให้สังคมเกิดความปรองดองสมานฉันท์เกิดความสมดุลเนี่ย ความจริงและกลไกที่ทำโดยสังคมอื่นๆน่ะ
อืม
ก็น่าจะได้ผลอยู่บ้างอยู่แล้ว
อืม
ความจริงเราอยู่ในสังคมใดๆก็ตามเราไม่มีความพอใจในสังคมนั้น ทั้งหมดทุกคนละครับ
อืม
เอาแค่พออยู่กันได้ ผมเชื่อว่าทุกประเทศเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมคุยกับคนต่างประเทศมาทุกคนไม่มีใครพอใจประเทศตัวเองเลย
อืม อืม
นะครับแต่พออยู่กันได้
อืม
ก็ให้สังคมไกล่เกลี่ยกันไป
อืม
พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็มีองค์กร อื่นๆองค์กรทางรัฐสภาองค์กรศาลยุติธรรมผู้ตรวจการ
ค่ะ อืม
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับ หรือองค์กรของราชการอื่นๆก็สามารถที่จะระงับข้อพิพาทได้ผมคิดว่าการระงับข้อพิพาททำให้สังคมเกิดความปรองดองได้ทำได้ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับองค์กรที่เกี่ยวกับศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยนะครับคณะกรรมการผู้ตรวจการของหน่วยงานต่างๆเขาก็ไกล่เกลี่ยกันได้ หรือแม้กระทั่งองค์กรทางการเมืองในสภาก็มีวิปใช่ไหมครับของรัฐสภาก็ไกล่เกลี่ยกันได้ข้อขัดแย้งของฝ่ายค้านฝ่ายอะไรก็ไกล่เกลี่ยกันไปแต่เมื่อสุดท้ายจริงๆเนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเข้าไปรับบทบาทอันนั้นนะ
อืม
ตามช่องทางที่กฎหมายกำหนดนะครับไม่ใช่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะ
อืม
เข้าไปรับผิดชอบตามอำเภอใจนะครับเราไม่สามารถรับเรื่องตามอำเภอใจได้ครับนะครับ
อืม อ๋อนะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนครินทร์อย่างมากนะคะ
ครับ ครับ
มาเล่าให้ฟังถึงหน้าที่บทบาทที่สำคัญของศาลรัฐธรรมนูญในการที่จะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นนะคะสถาบันองค์กรทางการเมืองแล้วเราก็ดีใจที่ท่านได้บอกว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยพวกเราประชาชนทุกคน
ครับ ครับ
มีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ดังนั้นเรื่องราวดีๆนะคะสาระดีๆเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญค่ะติดตามกันได้ในครั้งต่อไปกับรายการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนนะคะส่วนวันนี้นะคะท่านนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ